สารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง
วัยรุ่น สิบแปด ทำร้ายเด็ก สิบสี่ เสียชีวิตได้ประกันตัวโพสต์โชว์กร่างอ้างพ่อรวยล่าสุดตำรวจเรียกสอบเพื่อนที่ไปด้วยกันในวันเกิดเหตุ อดีตเขยคลั่งยิงแม่ยายป่วยติดเตียงดับก่อนยิงตัวตายเมียเผยติดยาอารมณ์รุนแรง เร่งหาสาเหตุพลุไฟระเบิดงานลอยกระทงนครพนมบาดเจ็บนับสิบ พบกับสุวิทย์สุทธิประภานิรชาลิมสมบูรณ์ในคุยขโมงบ่ายสามโมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พาดหัวข่าววันนี้มีแต่ยิงยิงยิงสนั่นกันไปหมดเลยนะครับ
สนั่นโดนยิงตลอดเลย
แต่พูดถึงว่ายิงยิงที่ว่านี้ร้ายครับแต่ข่าวดีที่สุดนะครับจะยิงกันกี่ประตู
อะไรอะคะ
ย้ำเลยนะครับข่าวต้นชั่วโมงเมื่อสักครู่นี้น้องหน่อยแน่ก็รายงานไปเรียบร้อย ที่กสทช.นั้นได้มีการพิจารณาลงมติ สี่ต่อสอง เสียงเห็นชอบนะครับให้ซื้อลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกที่จะมีการแข่งขันกันวันที่นะครับ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ถึง สิบแปด ธันวาคม หกร้อย ล้านบาทครับต่อไปนี้คนไทยทางตาดูทั้งประเทศ ผ่านฟรีทีวีทุกแพลตฟอร์มย้ำครับเป็นข่าวด่วนและก็ข่าวดีก่อน
ดีค่ะช่วงนี้ก็ข่าวดีเพิ่งลอยกระทงกันไปเป็นยังไงก็เล่าให้ฟังกันบ้างนะคะผ่าน
อืม เอ อครับ
Facebook เก้า เอ็ม คอท ของเราค่ะเมื่อคืนนี้ก็มีเรื่องวุ่นๆอยู่ที่เดียวแหละที่มีพลุแล้วก็ดอกไม้ไฟ
อืม เออครับ นั่นแหละ
ทำให้มีคนบาดเจ็บกันไปนะคะแต่ปัญหาวัยรุ่นในช่วงนี้
อืม ครับ นั่นแหละ
มีเยอะมากๆเลยจริงๆนะคะเดี๋ยวนี้ก็กร่างกันมากเลยนะอายุสิบแปดนี่นะ
เออครับ ใช่ ไฟอารมณ์ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้พฤติกรรมมันแปลกนะครับนักวิชาการประเทศไทยได้มีการวิเคราะห์ว่าสังคมไทยตอนนี้เกิดปัญหาความรุนแรงเกิดขึ้นเยอะจากการกระทำเพราะว่าเสพสื่อประเภทรุนแรงหรือมีโซเชียลมากหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องวิเคราะห์กันต่อไปนะครับเช่นเดียวกับข่าวนี้แล้วก็ข่าวอื่นๆที่ผ่านมาเยอะแยะไปหมดครับเดี๋ยวนี้คนทำอะไรกันแล้วแต่นะครับนอกจากไฟอารมณ์รุนแรงแล้วยังใช้สื่อโซเชียลนั้นเป็นนะครับอาวุธของตนเองเพื่อเกิดการท้าทายประหัตประหารแล้วก็ต่อสู้กันยกตัวอย่างข่าวนี้เป็นข่าวที่ไม่ดีแล้วก็ต้องมีการนำเสนอเพื่อเตือนสติกันนิดนึงนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาแล้วครับห้าพฤศจิกายนนี่ครับ ภาพกล้องวงจรปิดมีการจับเอาไว้ได้นะครับเพราะคนใส่เสื้อดำเนี่ย นะได้ทำร้ายร่างกายเด็กอายุสิบสี่ปีครับแต่คนใส่เสื้อดำนี้อายุสิบแปดปี
โถ
ปรากฏว่าน้องอายุ สิบสี่ ปีนี้ถึงแก่ชีวิตตามมาครับ ไม่พอเท่านั้นเองกล้องวงจรปิดจับได้นะครับที่พื้นที่จังหวัดระยอง ในพื้นที่เกิดเหตุนะครับนำมาสู่นายเสื้อดำเมื่อสักครู่นี้ออกมาบอกนะครับว่าหลังจากที่ก่อเหตุไปเรียบร้อยแล้วทำยังไงครับ ผมนี่นะลงมือกระทำจริงครับแต่ด้วยความโมโหแล้วก็ท้าตีท้าต่อยกันแต่ผมไม่กลัวหรอก แค่นี้เหรอ นะผมใช้เงินประกันตัวเรียบร้อย พ่อผมรวยเออครับ
รวยเหรอ
รวยพ่อผมรวย
โอ้ ย
บอกชัดเจนนะครับเพราะว่าในกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ภาพที่น้องใส่เสื้อดำสิบแปดปีนี้ได้พูดผ่านโซเชียลเดี๋ยวนี้ก็ทำอย่างนี้นะครับถ้าพูดภาษาปัจจุบันนี่ก็คือว่าต้องดราม่ากันครับขอไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันดราม่านี่ก็พูดท้าทายเลยพ่อผมนะครับไม่ยอมหรอกเรื่องเหล่านี้นะครับโอ้จ่ายไปก็ สองพัน บาทเท่านั้นเองจะมีอะไรนักหนาอ้าวจับก็จับไปสิไม่เป็นไรพ่อรวยเท่านั้นเองครับปรากฏว่านี่ครับประเด็นสำคัญในคดีโจสิบแปดฆ่าวัยสิบสี่นั่นเหรอเยาวชนใช่ไหมครับเยาวชนอยู่นี่นะทำไงครับ
อืม
บอกนะครับว่ามือถือออกมาก่อนนะครับเนี่ยกล่าวหานะว่าเด็กสิบสี่ปีเนี่ยเอามือถือมาก่อนก็เลยทำครับ เยาวชนสิบแปดปีได้รับการประกันตัวด้วยเงิน สองหมื่น บาท อ้าวในเมื่อรุนแรงฆ่าเขาตายอย่างเงี้ยได้รับการประกันเหรอปรากฏว่าได้รับการประกันจริงครับห้าวไม่เลิกเดี๋ยวออกมาข่มขู่ด้วยทางโซเชียลครับ บอกตัวเองว่ารวยขายยาด้วยเอ้าขายยาด้วยเนี่ยตำรวจทำยังไงล่ะพ่อแม่สนับสนุนนะจะรอดคดีว่าอย่างนั้นนะครับนี่พูดก็คือว่ากระทำผิดไปแล้วยิ่งเหิมเกริมถ้าพูดภาษาอย่างนั้นนี่นะผมนะครับฆ่าคนตายไปได้ช่วย
อืม
สองพัน บาทนี่ครับสถานีตำรวจในพื้นที่ต้องมาดูแลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเราว่าไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามีการประกันตัวจริงๆครับสิบแปดปีเนี่ยเรียบร้อยปล่อยไปเรียบร้อย
อุ๊ย
แต่จะมานะครับรับทราบข้อกล่าวหาอีกทีหนึ่งเพราะตำรวจบอกงี้ครับเมื่อเด็กสิบสี่ปีนี่ตายไปแล้วคนเมื่อก่อนนี่ทำร้ายร่างกายแต่เขานี่ฆ่าคนตายนี่นะจะต้องรับโทษก็คือว่าต้องเข้ามาที่ห้องขังอีกทีหนึ่งครับส่วนงานศพนี่เหลือจะช่วย สองพัน บาทปรากฏว่าเป็นไงครับพ่อน้องสิบสี่ปีที่ตายไปไม่มีใครได้ดูแลเลยนะครับผู้ที่บอกกระทำผิดก็ไม่มีการเยียวยาไม่มีการดูแลไม่มีอะไรเหมือนกับว่าตายเปล่าตายฟรีอย่างนั้นนี่นะทั้งทั้งที่น้องนะครับไม่มีปัญหาไม่มีอะไรอะไรเลย
โอ้โฮ